อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
มาริซิโอ โปเชติโน่ผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงใกล้จะกลายเป็นอดีตกับทีมแชมป์ลีกเอิงเข้าไปทุกทีแล้ว เหลือเพียงแค่จำนวนเงินค่าชดเชยเท่านั้นที่ยังหาข้อสรุปไม่ลงตัว โปเชติโน่มีสัญญากับ PSG จนถึงจบฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตาม PSG หมดความเชื่อมั่นในการทำทีมของเขาเรียบร้อยแล้ว และมีการติดต่อคริสตอฟ เกาติเย่เรียบร้อย เหลือเพียงแค่การเจรจาแยกทางกับโปเชติโน่ให้เรียบร้อยเท่านั้น ตามรายงานจากสื่ออังกฤษระบุ ทั้งสองฝ่ายสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้แล้ว โดย PSG จะจ่ายค่าชดเชย สิบห้า ล้านยูโรให้กับเขา อย่างไรก็ตามยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับค่าชดเชยซึ่งเป็นส่วนต่างอีกประมาณ สอง ล้านยูโร ซึ่งยังไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ แต่ก็เป็นที่คาดว่าทุกอย่างจะลงตัวกันในไม่ช้า โปเชติโน่คุม PSG มาแล้วทั้งสิ้น แปดสิบสี่ เกม ชนะ ห้าสิบห้า เสมอ สิบห้า แพ้ สิบสี่ และพาทีมคว้าแชมป์ได้ทั้งสิ้น สาม รายการประกอบไปด้วย แชมป์ลีกเอิง แชมป์เฟรนช์คัพ และโทฟี่เดอแชมปิยองอย่างละหนึ่งสมัย สื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าเรนาโต ซานเชสกำลังจะหักอกเอซีมิลานที่เฝ้าติดตามฟอร์มของเขาอยู่นาน เพื่อย้ายไปเล่นให้กับคู่แข่งร่วมลีกอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง สัญญาของกองกลางชาวโปรตุเกสกับลิวจะหมดลงในช่วงกลางปีหน้า ต้นสังกัดจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องปล่อยเข้าไปในซัมเมอร์นี้ พร้อมปักป้ายราคาเอาไว้ที่ ยี่สิบสี่ ล้านยูโร ก่อนหน้านี้มิลานพยายามเจรจาเพื่อหวังจะต่อรองราคากับริวพร้อมยื่นข้อเสนอล่าสุดมูลค่า สิบแปด ล้านยูโรให้พิจารณาด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งเลอปาริเซียง จานลูก้า ดิมาซิโอ และสกายสปอร์ตอิตาเลีย ได้รายงานว่าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ได้ตอบรับข้อเสนอสัญญาจาก PSG เป็นที่เรียบร้อย และกำลังจะเดินทางเข้าไปตรวจร่างกายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นี่เป็นอีกหนึ่งดีลที่ล้มเหลวของเปาโล มัลดินีและมิลาน หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็เพิ่งจะเสียสเวน วอตแมนให้กับนิวคาสเซิลเพราะไม่ยอมสู้ราคา สามสิบเจ็ด ล้านยูโรที่ลิวต้องการ ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศเปิดตัวชุดเหย้าที่จะใช้ในฤดูกาลหน้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการออกแบบยูนิฟอร์มของ PSG ยังคงใช้โทนหลักเป็นสีกรมท่าเหมือนเดิม ส่วนตาโลโก้สโมสรกับสปอนเซอร์ไนกี้จะอยู่ตรงกลางอกเสื้อ โดยสปอนเซอร์คาดอกกาตาร์แอร์เวย์โดยใส่พื้นหลังเป็นแถบยาวกลางตัวเสื้อ มีสีขาวและมีขอบเป็นสีแดง ว่ากันว่ายูนิฟอร์มดังกล่าวของ PSG ได้รับแรงบันดาลใจจากการผสมผสานประเพณี และความทันสมัยบวกกับเอกลักษณ์ของสโมสร ที่ทำให้สัมผัสถึงความเรียบง่ายสวยหรูเพื่อเอาใจแฟนบอล แปแชร์หวังคืนทุนด้วยการตั้งค่าตัวของเนย์มาร์เอาไว้สูงกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านยูโรในซัมเมอร์นี้ ซึ่งเกือบจะเท่ากับตอนที่สโมสรซื้อเข้ามาร่วมทีม เนย์มาร์ตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนัก หลังนัสเซอร์เคเลฟี่ประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอาจขายกองหน้าทีมชาติบราซิลในซัมเมอร์นี้ และแจ้งนักเตะว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีม แม้จะมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตาม ล่าสุดมาก้ารายงานว่า PSG ตั้งค่าตัวเนย์มาร์เอาไว้กว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งใกล้เคียงกับตัวเลขเมื่อสมัยที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวสถิติโลก สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เดลี่มิลเลอร์สื่อดังอังกฤษรายงานว่าเตียโกซิลวากองกลางตัวเก๋าบราซิเลียนของเชลซีได้มีการเอ่ยปากชักชวนเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์จากปารีสแซงต์แชร์แมงให้มาเล่นด้วยกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังรู้ว่าต้นสังกัดกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ ซิลวาที่อยู่ระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรมที่ประเทศบราซิลได้ตอบสื่อว่าเนย์มาร์ควรย้ายไปที่เชลซีถ้าการซื้อขายนี้เกิดขึ้นจริงคงเป็นเรื่องสุดยอดมากๆสำหรับเขาน่าจะปรับตัวได้เป็นอย่างดีอีกทั้งฝีมือก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณซึ่งเต็มไปด้วยคุณภาพอยู่แล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตาม กองหลังทีมชาติบราซิลของเชลซีก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดีลนี้มากมายนักได้แต่หวังว่าจะเป็นจริงเท่านั้น โดยที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่า PSG อาจตัดสินใจขายเนย์มาร์ในตลาดซื้อขายรอบนี้หลังจากที่ต้นสังกัดทุ่มทุนต่อสัญญาเอ็มบัปเป้ไปเมื่อไม่นานมานี้ทั้งยังอยากให้เลโอเนลเมสซี่ที่เพิ่งคว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วได้มีบทบาทในทีมมากขึ้นด้วย และนั่นเป็นไปได้ว่าสโมสรกำลังบีบให้เนย์มาร์ต้องย้ายออกจากทีมอยู่ก็เป็นได้หากถูกลดบทบาทในซีซั่นที่จะถึงนี้ สองพัฒนาการสำคัญที่บ่งบอกว่าเนย์มาร์กำลังจะไปพรีเมียร์ลีก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้เล่นดีที่สุดในยุคนี้ก็คือลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดในขณะที่ดูเหมือนว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้จะก้าวขึ้นมาอยู่ในมาตรฐานเดียวกับพวกเขาในอนาคตข้างหน้า ในระหว่างนั้นเราได้เห็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมหลายคนที่เข้ามาและจากไปต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ไม่ถึงมาตรฐานนั้น นั่นทำให้หลายคนสงสัยว่าเนย์มาร์อยู่ตรงไหนกันแน่ถ้าไม่ใช่ระดับเดียวกับเมสซี่และโรนัลโด ดาวเตะทีมชาติบราซิลเป็นดาวเตะระดับซูเปอร์สตาร์และมีพรสวรรค์ในตัวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการ overacting เวลาอยู่ในสนามและบุคลิกที่ทะนงตนหรือโอ้อวดเบาๆของเขานั้นทำให้มีแฟนบอลไม่น้อยที่ไม่หนุนหลังเขาล่าสุด PSG สโมสรของเจ้าตัวก็อาจไม่ต้องการเขาแล้วเช่นกันเมื่อมีรายงานว่ายักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงพร้อมจะปล่อยให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมแบบยืมตัวและอาจจะต้องยอมจ่ายส่วนหนึ่งของค่าเหนื่อย สี่สิบ ล้านยูโรต่อปีของเขาหากสโมสรต่อไปของแข้งรายนี้ไม่สามารถจ่ายได้ ทางนี้ อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อดังของฝรั่งเศสรายงานว่าแปแชร์ ได้บอกกับเนย์มาร์ว่าไม่มีที่ว่างสำหรับในทีมในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง ซึ่งคริสตอฟ เกาติเย่จะเข้ามาแทนที่มาริซิโอ โปเชติโนในตำแหน่งผู้จัดการทีมและทำงานร่วมกับลุยส์ กัมโปสผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลคนใหม่ของสโมสร ก่อนหน้านี้เนย์มาร์ดูเหมือนจะได้อยู่ในทีมพร้อมๆกับเอ็มบัปเป้ แต่ตอนนี้เจ้าตัวก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายทีม หลังไม่พอใจการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของนัสเซอร์ อัลเคเลฟี ประธานสโมสรแปแชร์ อาร์ เอ็ม ซี ตั้งข้อสังเกตว่าบาร์เซโลนาอดีตสโมสรเก่าของเนย์มาร์ไม่มีเงินพอที่จะเซ็นสัญญากับเขา ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดก่อน หากคิดจะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์และหากไปนิวคาสเซิลก็ดูเหมือนจะเป็นการถอยหลังลงคลองสำหรับดาวเตะที่กำลังจะไปฟุตบอลโลกในปีนี้ ทำให้สโมสรที่มีความเป็นไปได้เพียงทีมเดียวในอังกฤษก็คือเชลซี แต่ปัจจุบันสิงห์บลูกำลังโฟกัสไปที่ข้อตกลงสำหรับราฮีม สเตอร์ลิงของแมนซิตี้และราฟินญาของลีด ยิ่งไปกว่านั้น เตียโกซิวาดาวเตะของเชลซีได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเขาอยากให้เนย์มาร์ย้ายมาค้าแข่งด้วยกันในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์และมันจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญในยุคเริ่มต้นยุคใหม่ที่สโมสรได้เจ้าของคนใหม่อย่างทอดโบลี่ ทั้งนี้เป็นความจริงที่ว่าแปแชร์ต้องการให้เขาย้ายทีมออกไป แต่พรีเมียร์ลีกจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาจริงๆนะหรือ ทั้งนี้เมื่อถามถึงความเชื่อมโยงระหว่างอดีตเพื่อนร่วมทีมในระดับสโมสรกับการย้ายไปเชลซี เตียโก้ก็ได้ตอบคำถามนี้ซึ่งจัดขึ้นที่เมือง โรซิฟีประเทศบราซิล โดยได้กระตุ้นให้เนย์มาร์ย้ายไปลอนดอนและเล่นเคียงข้างกับเขาในพรีเมียร์ลีก เขาต้องไปเชลซี ถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วไม่ต้องแสดงความคิดเห็นอะไรเลยจนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้อะไรแต่ผมก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง โมนาโกคว้าทาคุมิ มินามิโนะมาจากลิเวอร์พูลเรียบร้อยด้วยค่าตัวบวก add-on ที่ สิบแปด ล้านยูโร โมนาโกสโมสรชั้นนำแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันคว้าตัวทาคุมิ มินามิโนะปีทีมชาติญี่ปุ่นมาจากลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา มินามิโนะเซ็นสัญญากับโมนาโกเป็นเวลา สี่ ปี หรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ค่าตัวอยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโร บวกกับโบนัสเงื่อนไขต่างๆอีก สาม ล้านยูโร ขณะที่ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเปิดเผยว่า ผมยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับโมนาโก ผมมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการของสโมสร ซึ่งติดสามอันดับแรกของตารางมาสองซีซั่นติดต่อกัน และเป็นหนึ่งในแชมป์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในการแข่งขันอันน่าตื่นเต้น ด้านลิเวอร์พูลได้โพสต์รูปภาพดาวเตะญี่ปุ่นพร้อมเขียนข้อความว่าขอบคุณทาคุมิ ทั้งนี้มินามิโนะย้ายมาจากเรดบูลซาลซ์บวร์กมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบ โดยทำประตูให้หงส์แดงรวมทุกรายการ สิบสี่ ประตูจาก ห้าสิบห้า นัด และติดทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้ว สี่สิบสอง นัด ซัดไป สิบเจ็ด ประตู